ภาคตลาดทุนอัปเดตความคืบหน้ากองทุนรวม ThaiESGX ค่ะ สตาร์ทเข้า IPO และเริ่มลงทุนได้ในวันที่ สอง พฤษภาคมที่จะถึงนี้ความคืบหน้าล่าสุดของกองทุนรวม ThaiESGX นะคะจากภาคตลาดทุนไทย ได้เปิดเผยว่าขณะนี้ค่ะสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ได้ออกหลักเกณฑ์รองรับจัดตั้งและจัดการ ThaiESGX เรียบร้อยแล้ว ในขณะนี้ค่ะมี ThaiESGX นะคะรวม สามสิบเจ็ด กองทุน จากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนหรือบลจ สิบเก้า แห่ง ซึ่งอยู่ระหว่างพิจารณาคำขออนุมัติจัดตั้ง และตั้งแต่วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปนะคะ จะเริ่มเข้า IPO หรือว่าเปิดให้นักลงทุนสามารถเริ่มลงทุน หรือว่าเริ่มซื้อหน่วย ThaiESGX ได้ส่วนผู้ที่ต้องการแจ้งความประสงค์สับเปลี่ยนหน่วยลงทุนนะคะจากหน่วย แอล ที เอฟ ที่มีอยู่ทั้งหมดทุกกองทุนมาเป็นหน่วย ThaiESGX สามารถสับเปลี่ยนได้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่จะถึงนี้เป็นต้นไป และสามารถดูข้อมูลการถือครองกองทุน แอล ที เอฟ ทั้งหมดของตนเองได้ที่เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์เพื่อตรวจสอบและพิจารณาเพื่อตัดสินใจสับเปลี่ยนจากกองทุน แอล ที เอฟ มาเป็น ThaiESGX ได้ตั้งแต่วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป อย่างไรก็ตามนะคะทั้งการลงทุนใหม่และการสับเปลี่ยนหน่วยจะสามารถทำได้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เท่านั้นค่ะ